สิบสองปันนา หม้อปัญญา ครับผม ขอบคุณน้องยูกินะครับ จากเจแปนนะครับ ขอบคุณน้องยูกิที่ถ่ายรูปบันทึกภาพ
ไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่นี่ค่ะ
บังบาเดอร์บังบาเดอร์ เอาหน้าคอยใส่ละกูเห็นหน้าคอย
หน้าคอยอยู่ใส่กับเพิ่นมา
หนาค่ะ บังไม่ได้บังไม่ได้หนาเขาอยู่ไหนแล้ว
ไม่ถ่ายด้วยเลยมันก็ไม่ทัน
คือถ้าเราเห็นวิถีชีวิตเนี่ยมันกับบ้านเราเราก็มันกับ มันกับอยู่บ้านเรานะ
บ้านเขายกสูงขึ้นเนาะไม่ติดดิน
เขาน่าจะหน้า
ครับ
เขาน่าจะเป็นคนหัวสูงเพราะเขาไม่ติดดิน
ผมก็เป็นคนที่ไม่ติดดิน
เนี่ยเขาเป็นคนหัวสูงเขาไม่ติดดิน
สิบสองปันนา
อันนี้คือเขาสิบสองปันนาค่ะ
แต่บรรยากาศเนาะ นี่ตาราง
เป็นคนทุกพื้นที่
อันนี้
นี่ไงมีมีคนอยู่จริงๆ
อันนี้เป็นตารางครับพี่น้อง นี่คือสั่นบน
ตารางคืออะไร
ตาราง ตารางแปลว่า
ตารางอะเหรอ
ตาตาราง แปลว่าข้างใต้
อ๋อ
under หรือ under นี่ บ่ฮู้บ่ ลงตาราง
ข้างล่างรู้จักแต่ข้างล่าง
จะเออนั่นแหละ เออ อันนี้ อันนี้น้องสาวจากต่างประเทศไม่รู้จักคำว่าตารางครับพี่น้อง
แต่ใดๆคือ อ่านยอง
เอออันยองเพิ่นฮู้แต่ภาษาอันยอง ฮิโรชิมาสินะ เออ
ได้
เออเริ่มอยาก
ยังคงความนี่คือสิบสองปันนาครับพี่น้อง สิบสองปันนา อยู่ที่กลุ่มพี่น้องไทยลื้อเพิ่นว่ามีประมาณประมาณล้านกว่าคน นะครับที่เป็นชาวไทยลื้อนะครับ สิบสองปันนานี่ครับได้บรรยากาศสวยงามครับ บรรยากาศสวย